ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะล่าสุดของลูกชาย พบกันวันนี้ที่งานเสน่ห์ใกล้รุ่ง มหกรรมของดีของเด่นสี่จังหวัดภาคกลางและปริมณฑลณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวลเกตอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันค่ะ โอ้โหนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใกล้อย่าลืมเด้อจะไปเป็นกำลังใจให้ลูกชายนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่านะคะขอลูกชาย มีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยเช่นกัน มีมาลัยล้นหลาม ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วง เดินทางปลอดภัยนะครับลูกนะคะ เดินทางปลอดภัยนะชายอะชายอั้นนะคะ <laughs> เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะจ๊ะนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า ขอส่งใจไปแทนโอกาสเหมาะสมเจอกันนะครับนะคะ เช่นกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายแห่งชาติสักวันเราคงได้เจอกัน เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะคะรวยๆปังๆครับหนุ่มหล่อนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นกำลังใจให้กับลูกชาย แห่งชาติของเราไรอันกาดบัณฑิตนะคะ ขอให้เป็นที่รักของทุกคนที่มาในงานนะคะครับรวยๆปังๆครับนะคะ ขอให้ลูกชายนะคะ ปลอดภัยทั้งไปและกลับ ขอให้เดินทางราบรื่น มีแม่แม่รอรับหนูล้นบริเวณงาน ขอให้มีมาลัยล้นคอล้นแขนแหวนล้นนิ้ว ปังปังกลับบ้านกระเป๋า <laughs> อะไรนะ กระเป๋าตุงใช่ไหม ขอให้แรงใจหน้าจอไลฟ์สดนะครับ โอกาส และวาสนาเราคงได้เจอกัน ลูกชายของแม่แม่หน้างานนะครับรวยๆปังๆ คนเก่งของแม่แม่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ คิดไม่ต่างกันนะคะ แอดยาก็หวังว่าสักวันคงได้เจอกันกับลูกชายแห่งชาติ คนเก่งของเรามาลัยล้นหลามนะคะรวยๆปังๆนะครับค่ะใกล้บ้านไม่ได้เดินไปไกลวันนี้ โอ้โห ดีใจกับคุณเอี้ยมเดือนมากเลย เดินทางปลอดภัยมาลัยล้นคอล้นแขนแน่นนิ้วครับ แว่น <laughs> น้องรักวันนั้น <laughs> โอ้ยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเรา ไรอันกาดบัณฑิตนะคะ หนุ่มน้อยนะคะ คนน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนหลงนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ มาลัยล้นแขนล้นคอ ขอลูกชายมีแต่ความสุขและความเจริญ อย่าแต่อย่าลืมดูรายการด้วยนะคะนะคะ ทุกอย่างเลยลูกชายนะ งานไม่ขาดนะคะ เก่งมากเลยคุณอั้นนะคะ คุณหมออั้น <laughs> เป็นคุณหมอนะคะ คุณหมออั้น <laughs> ลูกชายที่น่ารักของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ น่ารักมากๆ ไปที่ไหนก็ขอมีแต่คนรักมากมาย คนเก่งรูปหล่อของพ่อพ่อแม่แม่นะจ๊ะ ขอให้มีแต่ความสุขเดินทางทั้งไปและกลับ ขอให้หนูรวยๆปังๆนะครับ คุณอั้นนะคะ ลูกชายแห่งชาติคุณหมออั้นนะจ๊ะ <laughs> น่ารักนะคะ ขอเป็นกำลังใจหน้าจอให้กับลูกชายนะคะ คนน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักที่สุดนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะแม่แม่พ่อพ่อฟ้าก็ร้องแอดย่าอยู่ในห้องถ่ายนะคะเนาะ ค่ะน่ารักมากๆอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ตกดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ ทุกท่านทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้กับลูกชายนะคะ แห่งชาติของเรา รูปหล่อคนเก่งจิตใจดีงามนะคะ น่ารักมากๆ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับลูกชายนะคะ อย่าลืมเด้อวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะคะ ลูกชายนะคะ ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ถ่ายรายการนะคะเนาะบันทึกเทปนะคะสามหนุ่มสามมุมนะคะ ในคอนเสิร์ต วันนี้อย่าลืมเด้อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอให้แม่แม่ทุกคนมีความสุขนะคะ กับลูกชายแห่งชาติของเราไรอันกาดบัณฑิตนะคะ แอดย่าก็ขอชมหน้าจอนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลูกชายของเราด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ขอลูกชายรวยๆปังๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ คนเก่งของแม่แม่ มีแต่ความสุขอย่าลืมเด้อกำลังใจหน้าจอนะคะแอดย่าขอเป็นกำลังใจหน้าจอนะคะ ดีใจกับแม่แม่ เอฟ ซี ที่ได้ไป อยู่หน้าเวทีนะคะอุ้ยสักวันคงได้เจอกันนั่นแหละจ้า คงได้เจอกันแน่นอนนะคะแม่แม่พ่อพ่อจ้า เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์ต้องเจอกันแน่นอนจ้า น่ารักมากๆเลย คลิปนี้แอดย่าก็ขอทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะ